ที่สนาม S-Speed นะครับวันที่ สิบสี่ ธันวางาน HFTH Thailand ของเรานะครับในปีนี้ก็จัดที่เขาใหญ่นั่นเองนะครับพื้นที่งานของเราจอดรถภายในงานประมาณ แปดร้อย คันนะครับผมซึ่งกิจกรรมของเราก็หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับและปีนี้ก็แน่นอนซึ่งเราก็แจกรถเหมือนเดิมนะครับสนุกแน่นอนนะครับในปีนี้ออก feel theme แคมป์นิดนึงนะซึ่งก็อากาศกำลังดีมากๆแล้วก็อากาศณตอนนี้นะอ่ามีจะจะมี feel ถ่ายรูปสวยๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเวทีใหญ่ๆอยู่ตรงนี้มุมนี้เลยนะครับนี่รถจอดเต็มลานทั้งหมดแปดร้อยคันนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆอีกเพียบนะครับบอกเลยว่าเพียบ <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านที่จะมาเที่ยวงานก่อนที่เราจะเข้ามาในงานภายในงานเนี่ยสมมุติว่าวิ่งจากมิตรภาพมาเนี่ยก็อาจจะทะลุไปตรงพื้นที่จอดนะครับเพื่อ register กันก่อนให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำรถเข้ามาจอดภายในงานแล้วก็คนที่มาร่วมชมในงานนะครับก็จะต้องไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าเรามีรถรับส่งก็จะมีรถสองแถวนะจอดไม่ได้ไกลกันมากนะครับใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับผมก็โดยประมาณนี้ใครที่มีเก้าอี้มีอาหารปิกนิกเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เอาปิ้งย่างนะปิ้งย่างมันอันตรายไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็โต๊ะเก้าอี้หรือว่าเต็นท์อะไรที่แบบสามารถจอดวางข้างๆรถได้นะครับเพื่อทำให้แบบสวยงามอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจอดในพื้นที่ของตัวเองได้ไม่รบกวนชาวบ้านหรือข้างๆกันมากจนเกินไปก็ยินดีนะครับเอาเข้ามาในพื้นที่ของเราได้เลยนะครับผมแต่ห้ามขายของเท่านั้นเองนะฮะประมาณนี้สำหรับใครที่วิ่งมาจากถนนมิตรภาพนะครับทุกคนก่อนที่จะเข้างานนะ มันจะเจอป้ายของนี่ A-Speed อยู่ฝั่งขวามือนี้ก่อนนะครับนี่ นะครับเรายังไม่ต้องเข้านะเราต้องไป register ทุกคนนะครับจะต้องไป register ตรงในสถานที่ที่เราเตรียมเอาไว้นะพอเราเจอยูเทิร์นแรกนี้นะครับเราก็ยูเทิร์นได้เลย นะลานของเราจะอยู่ทางขวามือนี้ครับนี่นะฮะเห็นป้ายยูเทิร์นนี้ยูเทิร์นได้เลยหรือเลี้ยวขวาเข้าไปตามทางทางด้านนี้ได้เลยนะครับผมนี่ อ่ะผมจะ ยูเทิร์นนะผมจะยูเทิร์น คือสามารถได้เข้าได้ทั้งสองทางนะครับเป็นทางฝั่งนู้นนะฮะเลี้ยวขวาไปแล้วก็เลี้ยวทางนี้นะครับได้เช่นกันหรือจะยูเทิร์นก็ได้ซึ่งผมเองจะเลือกยูเทิร์นนะครับเลี้ยวและเลี้ยวซ้ายมาทางตรงนี้ นี่นะครับนี่ลานจอดรถของเราจะอยู่ทางด้านนี้นะ ทุกคนจะต้องมาที่ลานนี้ก่อนทุกคนนะครับเพื่อทำการ register นะครับ รถที่เข้ามาร่วมในงานแล้วก็เตรียมรับ box set แต่รับ box set ไปรับที่ที่หน้า บูธของ Honda Face นะครับผมตรงฝั่งนู้นนะฮะ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะจุรถได้ประมาณ แปดร้อยคันห้าร้อยถึง ไม่ใช่สิ ประมาณ ห้าร้อย คันโทษทีนะครับ ห้าร้อย คันนะครับ แล้วก็เราจะมี รถรับส่งนะครับ เป็นรถสองแถวใหญ่นะครับ จอดอยู่ตรงนี้คอยไปรับไปส่งสำหรับ visitor ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าใครที่มาชมงานมาร่วมงานก็จอดตรงช่วงแถวนี้ได้เลยนะครับ พอเราจอดรถเสร็จแล้วเนี่ย หรือขึ้นรถเสร็จแล้วเราถึงจะมุ่งหน้าไปที่ สนาม A-Speed นะครับผม เข้าไปในซอยนี้ได้เลย นะครับ ฟึบ นั่นเองนะครับ แล้วก็ทางเข้าของเรานะครับ ก็จะมีทางเข้าอยู่สองทางเข้า คือทางเข้าที่หนึ่งและทางเข้าที่สอง แนะนำว่าให้เข้าทางเข้าที่สองเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางเข้าที่หนึ่งตรงฝั่งทางด้านขวานะครับ จะเป็นทาง ปิดนะครับ หรืออาจจะเป็นทางออกด่วนเท่านั้นฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ทางออกที่หนึ่งนะ เราจะเห็นก่อนนะ อยู่ฝั่งทางด้านขวานี้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยววันงานเนี่ยเราจะเห็นมีป้ายนะ อันนี้เราจะปิดนะครับ นี่ อันนี้เราประตูนี้เราจะปิดนะครับ เราจะไปเข้าทางเข้านู้นทางเข้าเดียวเลย ตรงซุ้มต้นไม้ข้างหน้านี้เองนะครับ ทางซุ้มนี้นะ ก็จะเห็นเลยอยู่ทางขวาด้านขวามือนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวงานของเราฝากอีกครั้งหนึ่งครับ ในช่องทางของ Facebook นะครับ หรือ Instagram นะครับ H F T H Thailand หรือว่า Honda Fest Thailand นั่นเองนะครับผมก็ในวันที่ สิบสี่ ธันวานะฮะ ก็แนะนำว่า ชวนเพื่อนๆพรรคพวกมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เพราะเพราะว่าในงานของเราก็ แจกเยอะแล้วก็แจกหนักนะฮะ แล้วก็สปอนเซอร์ค่อนข้างที่จะ พร้อมแจกด้วยเช่นกันนะครับผมก็มาร่วมสนุกกันนะฮะ แล้วก็ มาชมรถสวยๆงามๆกันนะครับ ในปีปีนี้ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกัน ใครที่ยังไม่มีที่พักผมแนะนำว่ารีบจองนะครับผมหรือทักทายมาทางเพจ Facebook ของเราก็ได้ถามแอดมินไปเลยก็ได้นะครับ ว่าภายในละแวกของงานของเราเนี่ยมีโรงแรมตรงไหนที่ยังพอจะว่างอยู่บ้าง เพราะว่าในวันวันนั้นแนะนำนะครับว่าให้รีบมาจอดรถตั้งแต่วันเสาร์เช้าเช้าหรือวันศุกร์ตอนช่วงหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะครับ วันศุกร์เราเปิดรอบนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับ ใครที่จะนำรถเข้ามาจอดรถที่ register ทั้งหลาย จอดค้างคืนไว้สามารถจอดได้นะครับ ในพื้นที่ที่เรา parc fermé เอาไว้นะครับผม แล้วก็วันเสาร์แนะนำว่ารีบเอาเข้ามาจอดกันนะจ๊ะ เพราะว่าวันนั้นจะตรงกับงานคอนเสิร์ตของที่เขาใหญ่พอดีนะครับผม รถจะค่อนข้างติดมากๆนะครับผมก็เป็นห่วงนะครับ อยากจะให้รีบมากัน เดี๋ยวจะมากันไม่ทัน รอเพื่อนกันไป รอเพื่อนกันมา แนะนำว่าไม่ต้องรอนะครับ ก็ต่างคนต่างมากันเลยนะครับ แล้วก็รีบเข้ามา register ในฝั่งนู้น แล้วก็ขับกันเข้ามาในพื้นที่จอดในลานของ A-Speed นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะสำหรับการมาเที่ยวงาน H F T H ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมก็มาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วปีนี้ก็เซอร์ไพรส์ต่างๆ เช่นเคย แล้วก็เยอะกว่าเดิมเช่นเคยครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน เข้าไปทักทายในเพจ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสอบถามอยากรู้รายละเอียดเบื้องต้นอื่นๆต่างๆนะครับ ก็เข้าไปใน Facebook Fanpage H F T H Thailand ได้เลย หรือ ใน Instagram นะครับ Honda Face Thailand นั่นเองนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย